เขามานั่งคอยเครปอยู่หน้าเตาอ่ะ เพื่อนเขาก็โทรศัพท์มา เขาก็บอกว่า อยู่ไหน เขาบอกเฮ้ย กูอยู่ร้านป้าเฉื่อยว่ามันตกใจ <laughs> ป้าขอโทษนะ ปีนี้ปีที่ 21 ก่อนนั้นก็อาชีพตัดเสื้อค่ะ ตอนนั้น มีลูกไง แต่งงานมีลูก พอลูกโตแล้วนั่งรถเมล์ไปต่อรถที่อนุสาวรีย์ชัย 3 คนแม่ลูก ลูกเขาก็บอกว่าแม่นี่ไงร้านเครปเห็นมีเตาอยู่1ลูก แล้วก็มีขวดแยมแยมเนี่ยตั้งอยู่ เขาก็บอกว่าแม่ขายเครปสิ เรามีหน้าบ้านว่างๆ ก็ไม่ได้คิดจะขายทีแรกก็มันจะขายได้เลย ชิ้นละตั้ง 20 บาท 20 บาทนี่เราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามไง ก็อาจจะพิถีพิถันด้วยนะ <laughs> พิเศษไม่มี เพราะว่าป้าชอบทำอะไรสวยงามไง แล้วเราดูอ่ะ ถ้าอะไรมันสวยๆงามๆมันก็น่ากินใช่ไหม ถ้ามันไม่สวย เปอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่ากินอ่ะ
เคยมีลูกค้ามารอจนหลับบ้างไหมคะ
มีเยอะแยะเลย แต่ร้านนี้ยังไม่เคย ที่ บางทีนอนในรถน่ะ จนตื่นเช้าขึ้นมาเรากำลังจะเก็บร้านแล้วเพิ่งตื่นนอนคอย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเครปป้าเฉื่อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงสิบสอง นี้ เราได้คิวที่ 15 นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กินเครปป้าเฉื่อยเวลากี่โมง ตอนนี้นะคะได้เครปอันนี้มา อยู่ที่ประมาณบ่ายสอง ดู แต่แลกกับความอร่อยแล้ว ถือว่าคุ้ม อร่อยมันกรอบมากอ่ะ
แป้งฮะ
พิเศษยังไง
แป้งมันจะไม่เหมือนคนอื่นหรอก ลองกินดูสิ <laughs> เพราะใครๆก็ไปกินที่ไหนเขาก็บอกว่า แป๊บเดียวมันก็นิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบางคนเขาเนี่ยขับรถไประยองเขาบอกไปถึงนู่นก็ยังเหมือนเดิม เมื่อวานซืนมีคนเขาไม่เคยกิน เขาบอกกินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> เราคิดว่าเรากำไรน้อยไง สมัยก่อนที่เราขายอยู่นู่นเราค่าเช่าที่เราไม่ต้องเสีย ค่าตัวก็ไม่ต้องเสีย ตัวเราเองเราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ เราก็ขายกำไรน้อยๆ ไม่ไวขึ้นทำก็เท่าเดิมแหละ ตอนนี้มันมีคนช่วยไง เราก็จะไวขึ้น ไม่ต้องเดินไปหยิบของ เตรียมของหั่นของอะไรอย่างเงี้ย